สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ยินดีต้อนรับสู่channel ป๋าโมกสายบอลนอก วี พี นะครับ ก็ พบกันอีกเช่นเคยครับ ฝากติดตามฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ก็จะ เอ่อวิเคราะห์บอลพร้อมให้ทีเด็ดนะฮะวันละหนึ่งคู่นะครับ เมื่อก่อนนะให้สองคู่นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ให้หนึ่งคู่ดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ อ่ะ เอาวันนี้มามีหนึ่งคู่มาฝากกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมาวิเคราะห์คู่นี้กันเนี่ย ไปดูของเมื่อวานกันก่อนเลยนะฮะ เมื่อวานเนี่ยป๋าให้ลองนะลองเอออาร์เมเนียนะฮะ ผลปรากฏว่าอาร์เมเนียแพ้ครับแพ้สองศูนย์นะฮะ แพ้สองศูนย์นะฮะโอ้โหหน้ายูทูบนี่เริ่มเป๋เริ่มออกทะเลนะฮะ ก็หลังจากวันนี้ไปเนี่ยป๋าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะก็จะไม่ทำให้เอ่อ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ติดตามป๋าเนี่ย เอฟ ซี ป๋าเนี่ยให้ผิดหวังนะครับสำหรับใน YouTube นะฮะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่ะมาเริ่มใหม่กันใหม่ครับนะผิดพลาดแล้วก็ช่างมันต้องขออภัยด้วยนะครับมาเริ่มใหม่กันเลยนะฮะ เอ่อเริ่มที่กลุ่ม วี พี กันเลยนะฮะกลุ่ม วี พี ป๋าเนี่ยป๋าให้เอ่อมีโค้ด วี พี นะครับนะ โอ้โหนักบุญนะฮะนักบุญนะ ป๋าเนี่ยเป็นเด็กแมนซีนะครับแต่ป๋าไม่กล้าไม่กล้าให้แมนซีนะฮะป๋าชอบให้บอลรองนะบอลสวนแมนซีนะฮะ หลังๆเนี่ยแมนซีเริ่มฟอร์มเริ่มดีนะตามสภาพนะฮะ อ่ะแล้วก็แอดมาดริดนะฮะ สองหนึ่งนะโค้ด วี พี ของป๋านะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็น วี พี ธรรมดานะครับเป็น ลาเมียนะครับแล้วก็โอเดนเช่นะฮะแล้วก็ดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะ <coughs> สามตัวนะฮะ ส่วนกระแสเลยครับป๋าให้ส่วนกระแสเลยบอลพระป่านะฮะคู่บาลี่เนี่ยคนให้บาลี่เยอะนะฮะแต่ป๋ามองจากทรงบอลแล้วก็ราคาบอลเนี่ยมันมันไม่น่าได้นะครับมันไม่น่าได้นะ เลยให้ลองไปนะฮะ อ่าแล้วก็คู่นี้มิดเทแลนด์กับโอนิเช่เนี่ยป๋าคิดว่านะครับอย่าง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 น้อยเนี่ยโอนิเช่เนี่ยน่าจะเสมอนะฮะ เสมอหนึ่งนะฮะหรือว่าเสียครึ่งนะฮะเสียครึ่งอาจจะแพ้หนึ่งลูกนะครับแต่แพ้ถึงสามศูนย์เลยนะฮะ แล้วก็ลาเมียเนี่ยค่อนข้างที่จะผลงานดีครับเล่นในบ้านป๋าก็ให้ไปนะฮะ อ่าไม่เออก็ ใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ป๋าได้เลยนะครับที่มุมล่างขวามือครับ พี เอ เอช เอ็ม โอ เค แปดเก้าแปด หรือลิงก์ครับลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ไม่ใช่มีแค่บอลแบบนี้นะที่ป๋าให้นะครับป๋าให้มีเนี่ยนะฮะที่ป๋าสรุปผลให้ไปนะครับนี่เอ่อ บอลญี่ปุ่นนะครับบอลญี่ปุ่นนะฮะ ป๋าก็ให้นะครับแล้วก็แนวทางบอลไทยนะครับก็มีนะแล้วก็บอลออสเตรเลียนะครับก็มีครับเกือบทุกลีกเลยครับบอลเตะเร็วนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ เพียงแค่ท่านสมาชิกในกลุ่มขอมานะครับป๋าจัดให้เลยนะครับ ก็รับทรัพย์กันไปนะครับนะอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับแต่เอามาบวกลบคูณหารกันเนี่ยก็กำไรมากกว่าขาดทุนนะฮะ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับนะใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยอย่าลืมนะครับ ป๋านะสู้ทุกลีกอยู่แล้วนะฮะ สู้ทุกลีกครับไม่ว่าลีกไหนป๋าสู้ทุกลีกฮะขอแค่บอกในกลุ่มมาเท่านั้นเองป๋าจะวิเคราะห์ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ให้แนวทางไปในกลุ่มนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาดูกันอีกคู่หนึ่งนะฮะ อ่ะเป็นเอ่อศึกยูโรป้าลีกนะครับศึกยูโรป้าลีก คู่นี้เนี่ย เอ่อเป็นการพบกันระหว่างอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมีของ ยังบอยนะฮะ เลทราคาเปิดมาที่อาแจกนะฮะต่อครึ่งควบลูกครับที่ราคาหลักนะฮะ แล้วก็ราคารองหนึ่งลูกแล้วก็ราคาเอ่อ เสริมเนี่ยลูกควบลูกครึ่งแต่ก่อนที่เราจะพูดเรื่องราคาตรงนี้เนี่ย เออเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ เอ่อนัดนี้เนี่ยเตะที่บ้านอาแจกนะครับทั้งสองทีมนี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะฮะ แต่มาดูฟอร์มกันหน่อยฟอร์มกันหน่อยฮะเอ่อ สิบนัดล่าสุดของอาแจกเนี่ย ชนะแปดนะฮะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้ยี่สิบห้านะครับเสียสิบสามประตูนะฮะ ส่วนเอ่อ ยังบอยเนี่ย สิบนัดล่าสุดของยังบอยเนี่ยทีมเยือนเนี่ย ชนะเจ็ดนะครับเสมอสามแพ้ศูนย์นะครับแล้วก็ยิงได้ยี่สิบสี่ประตูนะฮะแล้วก็เสียสิบเอ็ดประตูนะฮะ ก็ถือว่าโหดพอกันเลยพอสมควรเลยทีมนี้เนี่ย อ่ะ แต่แต่ป๋ามองทรงนะครับป๋ามองทรงว่าคู่นี้เนี่ย เกรดบอลเนี่ยเกรดบอลเนี่ยระหว่างอาแจกกับยังบอยระหว่างลีกเอ่อ ฮอลแลนด์เนี่ยกับลีกสวิตเนี่ย อาแจกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับเตะในบ้านแล้วก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่ปั้นนักเตะดังๆหลายคนนะครับนักเตะระดับโลกหลายคนมาจากอาแจก ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อาแจกเนี่ยเป็นการทำทีมดีนะครับแล้วก็เตะในบ้านนะค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยครับส่วนยังบอยของสวิตเนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ ก็ไม่แพ้กันสูสีไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ป๋ามองดูว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูจากราคาน้ำกันดีกว่าเราค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ อ่ะมาดูราคาน้ำกันดีกว่านะครับราคาน้ำ ใน rate ของเอ่อ ครึ่งควบลูกเนี่ย อาแจกเนี่ยบอลต่อนะครับเปิดมาที่น้ำดำนะครับ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ แล้วก็สูงต่ำเนี่ยเปิดมาที่สามลูกนะครับถือว่าอยู่ใน rate ราคาที่เหมาะสมนะฮะ ถ้าครึ่งควบลูกเนี่ย สูงต่ำเนี่ย ต่ำกว่า สองลูกครึ่งควบสามลงมาเนี่ยก็น่าจะ เป็นทางด้านของบอลรองนะฮะบอลรองนะฮะ แต่ใน rate ครึ่งควบลูกเนี่ย น้ำดำศูนย์จุด rate น้ำดำ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดแปดสี่ เนี่ย นะฮะ ใน rate ครึ่งควบลูกนะครับน้ำดำ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดแปดสี่ เนี่ยแล้วก็ สูงต่ำเนี่ยอยู่ใน rate สองลูกครึ่งควบสามหรือสามลูกเนี่ยสามารถเล่นบอลต่อได้เลยนะครับบอลต่อได้เลยบอลต่ออาจจะเหนือกว่านะครับดูจากองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยเจ้าบ้านนะฮะเกรดบอลนะคุณภาพ ประกอบด้วยสถิติการเฝ้าบ้านนะก็ยังโหดนะครับยังไม่แพ้ใครในบ้านนะฮะยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะครับ ยังโหดมากๆนะฮะ แล้วเอ่อ โอกาสชนะเนี่ย ของอาแจกเนี่ยมีมากมีเหลื่อมเหลื่อมเหลื่อมยังบอยไปหน่อยนึงนะครับ คู่นี้เนี่ยอาจจะชนะ เอ่อ อาแจกอาจจะชนะนะครับแต่อาจจะชนะไม่ขาดหรือเปล่าอาจจะชนะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะฮะ เอ่อก็ ป๋ามองทรงว่าสูงแรกเนี่ยมีสกอร์แน่นอนนะครับมีสกอร์แน่นอนสูงแรกเนี่ย ครึ่งแรกมีสกอร์แน่นอนนะครับดูที่ว่าจะเลือกเล่นเล่นเลือกเล่นราคาไหนนะฮะ หนึ่งลูกเนี่ยน้ำน้อยไปนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า ถือว่าน้ำน้อยไปเลย เอ่อ ลูกควบลูกครึ่งเนี่ย แล้วก็ต่ำเนี่ยน้ำดำ ศูนย์จุดเจ็ดหก น้ำดำหลอกครับน้ำดำ ศูนย์จุดเจ็ด หลอกมากนะฮะ หลอกมากนะฮะหลอกมากถ้าน้ำดำ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เนี่ย เออต่ำเนี่ย มีลุ้นนะครับมีลุ้นว่าจะออกต่ำแต่น้ำดำ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยโอ้โหอย่าเล่นเลยฮะป๋าโดนคู่เนี่ยคู่เซาท์แฮมป์ตันนะให้ดูนะฮะ ให้ดูนะครับ ป๋าตั้งหงิดใจอยู่แล้วนะครับเห็นไหมฮะ ป๋าตั้งหงิดใจอยู่แล้วนะครับตั้งหงิดใจอยู่แล้วนะครับ เซาท์ครับสองลูก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า โอ้โหตั้งหงิดใจอยู่แล้วนะครับน้ำดำ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยหลอกมากนะครับ ดังนั้นนะสูงแรกสองลูกก็มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนนะฮะ เกมนี้เนี่ยป๋ามองทรงว่านะครับในเรทราคาแบบนี้ถือว่าเป็นเรทราคาที่เหมาะสมนะครับดังนั้นนะคู่นี้เนี่ยป๋าให้ต่ออาแจกที่ราคาครึ่งครบลูกได้เลยครับนะ ต่ออาแจกที่ราคาครึ่งครบลูกได้เลยนะฮะอ่าขอฝากอีกทีนะครับสำหรับใครนะครับ ที่ต้องการเข้ามากลุ่ม วี พี แบบนี้นะครับป๋าสู้ทุกลีกครับขอเพียงแค่ท่านเสนอมาครับว่าท่านอยากให้ป๋าวิเคราะห์ลีกไหนนะฮะป๋าก็จะส่งแนวทาง ที่เด็ดนะครับไปให้เป็นในกลุ่มทันทีนะฮะก็บวกลบคูณหารกันเนี่ย กำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นบอลไทย บอลไทยบอลออสเตรียออสเตรเลียนะครับบอลเจแปนนะฮะบอลเกาหลีนะครับ ที่เตะเร็วๆเนี่ยช่วงเอ่อช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเนี่ย ป๋าจัดให้ได้หมดเลยนะครับแนวทางนะฮะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ เพียงแค่ลิงก์นะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นเองนะฮะกดที่ลิงก์แล้วมาเป็นเพื่อนป๋าได้เลยนะครับแล้วก็ขอเข้ากลุ่มนะฮะกติกาการเข้ากลุ่มครับคือต้องมาเล่นเว็บเดียวกับป๋าเท่านั้นนะครับนะบอกแค่นี้นะครับสำหรับใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักมาขอป๋าได้นะครับ บอกว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับป๋าจะส่งรายละเอียดการเข้ากลุ่มไปให้นะฮะ อ่ะสำหรับวันนี้ครับป๋าต้องเริ่มใหม่นะครับเพราะหลังจากที่ออกทะเลมาหลายคลิปแล้วหลายวันแล้วนะครับ วันนี้นะครับป๋าให้ต่อไปที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับในศึกยูโรป้าลีกนะฮะที่ราคาครึ่งควบลูกครับ อ่ะมาดูกันว่าพรุ่งนี้ป๋าจะ ผ่านหรือเปล่าป๋าจะกลับเข้าฝั่งได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ